ก็เขาไม่ตั้งใจที่จะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้ว ถ้าเขามองว่าเอ้ยเขาจะไปอยู่ที่สกลนคร แล้วบ้านถ้าเขาเล่นถ้าสามชั้นกับร้อยเอ็ดเล่นจริงๆบ้านหลังนี้ก็จะปลิว ถ้าเขาเล่นถึงกลืนจริงๆบ้านนี้จะปลิว จะมีการปักป้าย อย่างชัดเจน และเขาก็คงมองแล้วว่าก็กูก็ต้องไปอยู่ที่สกลนคร ก็จะเป็นในลักษณะนั้น อันนี้มุมมองของผมที่ผมวิเคราะห์นะ ทีนี้ ในเรื่องนี้ก็หนัก ตอนนี้คือยังคบได้อยู่ในหมู่บ้านนี้คือคบได้แค่ช่างคืบคนเดียว นอกนั้นไม่มีใครคบแล้ว เสิงสางเหรอเสิงสางไม่คบแล้ว ทอดกล้วยอย่างเดียว <laughs> เสิงสางทอดกล้วยกูไม่สนแล้วอ่ะจริงๆมันอยู่กับคนอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้หรอกมันยาก มันยาก ถ้าไม่เข้าหาชุมชนไม่เข้าหาคนน่ะ มันยาก ถ้าไปเชื่ออียานก็แล้วแต่ ต่อมาเรื่อง ปลาร้าเรื่องปลาร้าเหรอยายเขาก็โปรโมทปลาร้าก็ดีนะ แต่มะละกอก็ว่ามันก็อร่อยนะจริงๆมันก็อร่อยนะ ผมจะคุยเรื่องปลาร้ายังไงดีวะมันก็โอเคนะถ้าไปเปรียบเทียบกันก็ไปเปรียบเทียบไม่ได้ พ่อเพจและแม่เนกเขามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย ไปเปรียบเทียบไม่ได้ ยอดวิวเยอะด้วยไง ยอดขายก็เยอะ เราลงคลิปไปก็พอมียอดวิวอยู่ 4-5 พัน สังเกตดูนะครับ ระหว่างพ่อเพจและแม่เนกเขามีผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ตลอดนะแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรนะนอกจากด่ากัน นอกจากขายกางเกงลิงไม่ใช่กางเกง ผ้าคงผ้าคาม เขาไม่เคยมีปัญญา ไม่เคยมีสติปัญญาที่จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแต่ไปด่าคนอื่นอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อมว่า ฝั่งของพวกมึงไม่เคยมีสติปัญญาที่ออกผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแม้แต่จุดที่สิทธิบัตรเป็นล้านก็ยังไม่มี ผลิตภัณฑ์ก็ไม่มี นี่ยังมีปัญญาไปด่าเขาอีก ไปด่าลุงพลเนี่ยไปด่าพ่อไปแล้วแม่นางเอกอีก เอยานมึงมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองไหมล่ะนอกจากลูกมึง3 คน ซี่กันแล้วก็มีลูกมา3 คนมึงมีผลิตภัณฑ์แค่นั้นนะจริงๆมัน แต่พ่อไปแล้วแม่เอกเขามีผลิตภัณฑ์เดี๋ยวปลาร้าเดี๋ยวกาแฟ ลืมบอกกาแฟของร้อยเอ็ดได้แล้วนะ มาถึงบ้านแล้ว ลืมเอามาเฮ้ยว่าจะมาชงกินตอนเช้าด้วย กาแฟเขาแจกโปรน่ะ ลืมเอามา ไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าจะชงกาแฟหน่อยลืม เพราะว่า ฝนตก ตอนเย็นฝนตกขี่ซาเล้งมาเกือบไม่ถึงนามันถนนเล็ก เวรกรรมนะ ผมเชื่อว่าเวรกรรม เวรกรรมจริงๆครับพี่น้องเลย จริงๆอันนี้บอกตรงว่านี่คือเวรกรรม คุณก็รอรับเวรรับกรรมไปแต่ถ้าเกิดว่ายังจองหองอยู่บ้านหลังที่คุณอยู่ปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องนะ บ้านที่คุณซื้อมาด้วยเงินหลายตังค์นะ จริงๆคุณควรจะเงียบ จริงๆคุณควรที่จะเข้าหาสังคม แต่ทีนี้เห็นไหมล่ะ ชาวบ้านเขาไม่เอาด้วยเห็นไหม เป็นเรื่องนะ ครอบครัวก็ไม่เอาด้วย เป็นเรื่องนะ มันเป็นเรื่องนะจะบอกให้ นี่โดนร้องเรียนเรื่องบาดาล คุณก็ออกแสงแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องบ้าน เดี๋ยวจะออกแสงอีกนะ เรื่องที่ดินอีก เรื่องป่าไม้อีก เรื่องสรรพากรอีก เอาดิ นี่โดนทุกเม็ดเลยนะ ดีนะเขาไปร้องเรียนเรื่องสปายนะ นี่ก็เป็นเรื่องอีกนะ เรื่องแปลงสองนี่ก็เป็นเรื่องอีก เรื่องเจาะบาดาลของช่างคือเป็นเรื่องอีก เอานี่ เขาเก็บทุกเม็ดเลยนะ แล้วทีนี้เป็นยังไงล่ะ นักกฎหมายศรีสุขไม่เอาด้วยแล้ว นักกฎหมายศรีสุขเขาไม่เอาด้วยแล้วครับพี่น้องเอ๋ย 6,000 ขวดหมดแล้ว รอล็อตใหม่ว่าต้าตายในชีวิต <laughs> นี่ 6,000 ขวดเขาขายหมดแล้วนะ ดูเขาสิ ดูเราสิ โอ้ตายแล้วชีวิต มันกลายเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมคุณนาค คือคนที่เป็นเบอร์หนึ่ง number one อยู่บนศาลไคฟง พอออกมาจากนั้น โอ้โห แม่งคนละเรื่อง ในชั้นอุทธรณ์เขาก็ชนะนะ แต่พอตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของใครบางคน มันเกิดอะไรขึ้น มันแย่หมด มันแย่ไปหมดเลย มันดูสภาพแม่ง โอ้โห ด่ามึงด่ากู ต่อหน้าเจ้าพนักงานอีก โอ้ ตายแล้ว นี่หนักนะ นี่โดนบ่อ ที่นี่แค่บ่อบาดาลยังออกแสงขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่า พื้นที่ดินโน่นนี่โดนปิดป้าย โอ้โห ผมบอกระเบิดเถิดเทิง ใครมันจะไปคิดนะ ใครมันจะไปคาดคิดครับพี่น้อง มันไม่แน่นอนหรอก กฎหมายคือกฎหมาย ถ้าสิ่งที่คุณได้มาไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาต้องยึดนะ เขาต้องยึดนะ ต้องทำใจนะทุกคน บอกให้ ผมบอกแล้วอย่าไปเล่นกับไอ้สายน้ำ นี่ตายแล้วชีวิต อย่าไปเล่นกับร้อยเอ็ด คู่หูดูโอเนี่ยเขาเล่นไม่เลิก เอาไงล่ะ แล้วแปลงสอง ถ้าเกิดว่าเป็นคดีเกิดขึ้นเนี่ย เอาเรื่องเนี่ยไม่รอลงอาญานะ 5 ไร่รอลงอาญาใช่ไหมล่ะ นี่ไม่รอลงอาญา มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วไอ้เรื่องเจาะบาดาลมันมีคดีแทรกขึ้นมาอีก2คดี มีการฟ้องตรงเกิดขึ้นอีก เอาไงอ่ะ เป็นเรื่องนะจะบอกให้ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับลูก สวัสดีครับหน่อย เห็นตัวเองไหมนี่ เดี๋ยว เห็นตัวเองไหมนี่ รู้เรื่องรู้ราวเลย กี้ไม่ต้องไปเล่นกับไก่ ปล่อยเขา มึงฟื้นแล้วติอีปอบทางยอกใส่มึงอีบุญมา ไปเต้นยองๆแงงๆอยู่หน้าฮ้านอยู่อีปอบทางยอกใส่มึง มึงได้ฟังเป็นโนโคกโนแคกมึงน่ะโนส้นตีนมึงน่ะโนโคกโนโคกมึงน่ะนะ กูเห็นแต่เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์สดนะ เพราะว่าอยู่ที่เถียงนาผมมันเสียงดังไง อยู่ที่เถียงนาเสียงดังผมก็เลยไม่ไลฟ์ไปดูอีบุญมามันเต้นงองแงงงองแงง โอ้ยอีห่ามึงไปเต้นจั่งซั้นน่ะมึงบ่ได้เต้นเดาแง่เดาแง่มันบ่ได้ผัวจักเทื่อดอก เขามีไอ้อยู่ เขาเรียกว่าอันเหรอรำวงเหรอเป็น ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ รำวงเนี่ย คือจริงๆจริงๆเราไม่ขึ้นไปเต้นก็ได้นะ อยู่ข้างล่างเนี่ยผมว่าสนุกกว่านะ ผมว่าอยู่ข้างล่างสนุกกว่านะ จริงๆ เขาก็โอเคอยู่นะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันก็คนขึ้นไปเต้นก็ไปเต้นนะมันก็เครื่องเสียงมันก็ดีอยู่ ดีที่ไม่มีการตีกัน รำวงมันก็ดีอย่างนี้ นี่บอกตรงนั้นเนี่ยหนักนะ เรื่องเจาะบาดาล เรื่องที่ดินสร้างบ้านอีก อย่าทำไปเล่นนะอย่าทำไปเล่นนะครับ เรื่องแปลงสองอีก เรื่องช่างคืบเจาะบาดาลอีกอย่าทำไปเล่นนะ เรื่องสรรพากรอีกอย่าทำไปเล่นนะนั่นแหละ ว่ากันไปกับพี่น้องเอ๋ย ว่ากันไป คนเรามันไม่แน่หรอก นี่อาการหนักนะ นี่อาการหนัก จะไปกระแนะกระแหนเขาเรื่องปลาลงปลาร้าเขาอีกโอ้ตายห่า กูบ่มีดราม่าดอกอีห่ามึง มีแต่มึงอะดราม่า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 ซุมื้อเด้อชีวิตมึงดราม่าหันดราม่าไปเดาแงเดาแงนอยู่นี่อีห่านี่ มึงมีแต่มึงอะมีดราม่าน่ะคนอื่นเขาบ่มีดราม่าอิหยังดอก กูว่าสิลงไลฟ์แล้วล่ะ คุยแป๊บหนึ่งพรุ่งนี้ว่าจะคุยต่ออยู่จริงๆมันมีคลิปอยู่มันมีคลิปว่าจะเปิด ด่าอีปอบทางยอกใส่เนี่ยดูก็บ่ทันได้ด่าดอกวันนี้ผมเหนื่อยมาก ไปเอาปลานิลมา อีก2 เดือนจะได้ขาย อีก2 เดือนจะได้ขายปลานิล ฝากไอ้ บอยเจสมโอมฝากบอกพี่แซมแพมมาอุดหนุนปลานิลกูด้วยวันจันทร์เขาว่าวันจันทร์ จะทำหมูนะ วันจันทร์จะมีอันนี้เขามาทำหมูนะ สะพานก็คงไม่เสร็จง่ายหรอก เสร็จจากสะพานก็จะเป็นงาน ไม่กฐินก็ผ้าป่าที่บ้านกกอกนั่นแหละ หาเงินมาสร้าง